ย้อนกลับไปที่เขาใหญ่เนี่ย
เขาใหญ่อีกแล้วโอ
เพราะผมเห็น Facebook พี่ทอมอยู่ที่โบนันซ่า
้ เขาใหญ่
ผมไม่รู้แลนโชแชนวีกับโบนันซ่านี่มันไม่รู้ห่างกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ สิงโตขาว น้ององเองเขาพาลูกมาดูซะ
แล้ว และด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทคุณอนุทินตกลงภาพที่ไปตีกอล์ฟวันนั้นเนี่ยมันมีนัยยะอะไรไหม ไม่ใช่แค่คุณทักษิณนะเสี่ยกลางสารัฐแห่งกัลฟ์เอเนจี
ไม่เกี่ยวเลยอันนี้พี่ก็ขำดีนะ
ทีมงานเปิดภาพคู่ขนานกันไปแล้วเดี๋ยวให้พี่ทอมอธิบายว่าภาพนี้มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่านักธุรกิจใหญ่แสนล้านมาเจอกับฝ่ายการเมืองแบบนี้
คุณ ทุกคนต้องรู้จักนะคุณสารัตคือใคร
ครับ
คุณสารัตเป็น CEO เจ้าของบริษัทชื่อว่ากอล์ฟแล้วก็แน่นอน InTouch คุณสารัตรู้จักคุณอนุทินเนี่ยมา20 กว่าปี พี่เจอคุณสารัตสมัยที่คุณสารัตยังไม่รวยเลยนะ คบกับคุณอนุทินมานานรู้จักกับคุณทักษิณมานานเวลาตีกอล์ฟเนี่ยมันต้องเต็มก๊วนเข้าใจไหมมันไม่ใช่ตีกัน2คน3คนก็เป็นปาร์ตี้เฮฮามาตีกอล์ฟกันคุณสารัตในฐานะที่เป็นทั้งเพื่อนคุณอนุทิน เป็นทั้งเพื่อนคุณทักษิณก็ได้มาตีกอล์ฟด้วยถามว่าจะคุยเรื่องธุรกิจกันไหม พี่ไม่รู้แต่จะบอกไม่คุยกันเลยก็เป็นไปไม่ได้ แต่บอกว่าเอ๊ะแล้วมาคุยเรื่องคุณพีรพันธ์หรือเปล่า หรือมาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้งั้นพี่ไม่อยากเดาเพราะถ้าเดาไปแล้วมันผิดพลาดเนี่ยมันคือนักวิเคราะห์ที่เป็นนักร้องที่ไม่รู้เรื่อง แต่พี่การันตีได้อย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาไปโดยที่ไม่มีที่ที่จะไปเขาเป็นเพื่อนกับทั้งสองคนมานานแล้วคุณทักษิณก็มีบุญคุณให้คุณสารัตมานาน
ความเป็นเพื่อนมีบุญคุณมาออกรอบตีกอล์ฟต้องเต็มก๊วนเนี่ยเข้าใจแต่ทำไมต้องมีภาพเปิดตัว
เพราะเขาไม่ต้องแอบอะไรไง
เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันปกติอะไร
ถูกต้องเอาคิดใหม่นะถ้าอุ้ย และสารัตเนี่ยอย่าลืมนะคุณสารัตเป็น
ซุบซิบซุบซิบ
CEO ของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะ ถ้าทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยกลต.เล่นงานนะ งั้นภาพเนี่ยทำให้ชัดเจนว่า ไม่มีอะไรที่ต้องคิดมากเหมือนกับพวกนักร้องพวกนู้นพวกนี้ที่ไปวิเคราะห์กัน คือเมืองไทยเนี่ยบางทีนะพวกนักวิเคราะห์นะข้อมูลไม่จริงเนี่ยหรือไม่รู้นะ อย่าวิเคราะห์เพราะอยากไปออกรายการเพราะอยากได้แฟนคลับเพราะอยากได้อย่างนี้ เขาไม่ออกภาพอย่างนี้หรอก ถ้าเขาคิดว่ามันจะเสียหายสำหรับบริษัทเขา เชื่อพี่คุณสารัตเขาเป็นห่วงผู้ถือหุ้นเขานะ ว่าเขาเป็นห่วงอนุทิน หรือเป็นห่วงท่านทักษิณ
<laughs> ห่วงกิจการเขามากกว่าแน่ๆฉะนั้นเขาชั่งน้ำหนักมาดีแล้ว
แน่นอน แน่นอน
ว่าการเปิดตัวไม่ได้เสียหายอะไร
คนอาจจะเห็นนะพี่เนี่ยเป็นคนที่ถ่ายรูปน้อยกับคนพวกนี้มาก
ครับ
เพราะพี่รู้เวลาพี่ไปถ่ายเนี่ยจะเสียหาย เพราะคนจะบอกทอมอย่างงู้นทอมเป็นล็อบบี้
ไปเจอทอมไหม
เอ้ยจอทอมไม่ชิบหายแล้ว
<laughs> เจอล็อบบี้ยิสคุยอะไรกันวะ
งั้นการที่คุณสารัตเขายินดีถ่ายรูปออกขนาดนี้
ครับ
ต้องบอกเลยว่าก็แปลว่าไม่มีอะไรเพราะถ้ามีอะไรเนี่ย
ผมมั่นใจ
by the way นะ โลกนี้ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ไม่มีความลับ ไม่มีความลับข่าวมันออกมาเร็วมาก
โอเคได้ครับวันนี้ได้หลายมุมมองจากคุณทอมนะทั้งในฐานะนักธุรกิจคนที่อาจจะใกล้ชิดกับฝ่ายการเมือง
อาจจะคือถูกที่สุดนะพี่ไม่ได้สนิทกับอนุทินขนาดนั้นนะเดี๋ยว
เพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนยอมรับเถอะนะโอเคก็ฟังเป็นข้อมูลก็แล้วกันนะครับหลากหลายด้านวันนี้ขอบคุณคุณทอมที่มาพูดคุยกันครับ